ขอต้อนรับและแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับสมาชิกทุกท่าน ที่ก้าวสู่เส้นทางความสำเร็จ ที่ทุกท่านนั้นสามารถทำได้กับเรา บริษัทมิเชล เคนเนต มาร์ติน จำกัด ธุรกิจขายตรงที่ไม่จำกัดและไม่มีเพดานการสิ้นสุดของรายรับ ซึ่งท่านทั้งหลายสามารถกำหนดรายรับได้ด้วยตัวท่านเอง เพียงท่านมีความตั้งใจ มีทัศนคติที่ดี และมีความมั่นใจในเป้าหมาย กับความฝันในการทำงานเพียงเท่านี้ ท่านก็จะประสบความสำเร็จได้ โอกาสย่างก้าวสำคัญในชีวิตของท่านได้เปิดขึ้นแล้ว นับเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ที่ตัดสินใจมาร่วมกับเรา เพื่อความสำเร็จ ความมั่นคง และความอบอุ่นในครอบครัวเดียวกัน เราถือกำเนิดและก่อตั้งขึ้น เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้วยความร่วมมือและร่วมใจในการสรรสร้าง กับชุดคณะทำงานคณะกรรมการ พร้อมทีมผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ มากประสบการณ์อย่างมืออาชีพ โดยคุณสมบัติดังกล่าว ผนวกความรัก ความตั้งใจ และความมุ่งมั่นในการทำงาน ตลอดกว่า ห้า ปีที่ผ่านมา ได้เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าสามารถจะขับเคลื่อน และนำพาสมาชิกทุกๆท่านไปสู่ความสำเร็จได้ ภายใต้หลักปรัชญาการทำงาน เพื่อความสำเร็จร่วมกัน สมาชิกทุกท่านสามารถสร้างองค์กรธุรกิจให้เติบโตอย่างอิสระได้อย่างไม่สิ้นสุด เป็นของท่านเองโดยไม่มีต้นทุน แต่กลับมีโอกาสสร้างผลกำไรให้กับตัวเองได้ไม่ยาก ซึ่งเป็นไปได้และเป็นจริง กับหลักมาตรฐานที่เราวางไว้บนพื้นฐานองค์ความรู้จากประสบการณ์และทฤษฎี ที่ท่านสมาชิกทุกท่านเรียนรู้และเข้าใจง่ายจนมั่นใจ เพื่อคุณภาพเป็นสากลโดยการรู้จริงและยั่งยืนไปสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จได้เกิดขึ้นและเป็นจริงแล้ว จากพื้นฐานของความตั้งใจ มีทัศนคติเชิงสร้างสรรค์ และความมั่นใจกับเป้าหมายที่จะทำได้ส่งผลให้เกิดความสำเร็จ ดังเช่นท่านสมาชิกเหล่านี้
คุณอาจไม่เชื่อ ก็เพราะคุณยังไม่ได้ลองลงมือทำดิฉันเพชรมณีคนใหญ่หรือในนามของมณีนภัทรกรุ๊ปขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดิฉันอยู่กับมิเชลมา สิบห้า เดือน อบอกได้เลยค่ะว่าเป็นธุรกิจที่มหัศจรรย์มาก รายได้ที่ดิฉันสร้างจากการทำธุรกิจมิเชลผ่านมา สิบห้า เดือนประมาณ หก ล้านกว่าบาท และโอกาสการเจริญเติบโตกับธุรกิจนี้ยังมีอีกมาก ตลอดจนทีมงานของดิฉันก็ถือว่าเป็นทีมงานที่แข็งแกร่ง และลูกทีมแต่ละคนทีมงานแต่ละคนก็สามารถสร้างรายได้ที่มหาศาลถือว่าพลิกชีวิตกันได้ในระยะเวลาเพียงประมาณ สิบห้า เดือน จุดเด่นของบริษัทมิเชลอยู่ที่สินค้า ดิฉันอยากจะบอกทุกๆท่านว่าสินค้าของที่นี่เป็นสินค้าที่จะกล่าวคำว่ามหัศจรรย์ หรือถ้าหากคุณได้ลองดื่มแล้วคุณจะติดใจก็ไม่ผิดนัก สินค้า อายูราพิงเลดี้เป็นสินค้าที่ทำให้ดิฉันเปิดใจแล้วก็ก้าวเข้ามาทำธุรกิจกับมิเชล ถ้าคุณได้ลองดื่มแล้วคุณจะติดใจ ประกอบกับแผนการตลาดของที่นี่ ถือได้ว่าสามารถสร้างรายได้ได้กับให้กับคนที่ตั้งใจทำธุรกิจ